สวัสดีครับผมโค้ชโปเต้นะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนในส่วนของท่าชาร์กนะครับหรือตัว I นะครับก่อนอื่นครับก็คือเวลาที่เรานับนะครับเราจะให้จังหวะในการนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ถึง 10นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการฝึกกันนะครับ เงยหน้าฮุบอากาศ อ้าปาก ฮึบนับ ก้มหน้า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 พอ 9ปุ๊บเป่าฟู่อ้าปากมองฟ้าฮึบก้มหน้า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เป่าเงย3ครั้งฮึบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เป่าเงย4ครั้งฮึบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เป่าเงย5ครั้งนะครับเราจะฝึกอย่างเงี้ยนะครับไปเรื่อยๆนะครับขั้นต่ำนะครับที่เราควรจะฝึกน้องก็คือ30ครั้งต่อวันนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับสนใจในรายละเอียดเรื่องราวของการสอนว่ายน้ำหรือเทคนิคดีๆนะครับสามารถดูได้ที่เพจว่ายน้ำเป็นเล่นน้ำปลอดภัยนะครับขอบคุณมากครับ